สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นอนกับลูกหมี วันนี้นะคะเราจะมาในนิทานเรื่อง แพะสองตัว เรามาฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีแม่น้ำกั้นระหว่างสองฟาก ชาวบ้านจึงร่วมใจสร้างสะพานข้ามฝั่ง แต่สะพานนั้นเล็กมาก ทำให้ข้ามฝั่งได้เพียงทีละคนเท่านั้น วันหนึ่งมีแพะกำลังจะข้ามสะพาน มันสังเกตเห็นแพะอีกตัวกำลังเดินข้ามมาจากอีกฟาก แน่นอนว่าสะพานเล็กมาก จนพวกมันไม่สามารถเดินสวนกันได้ และแพะทั้งสองก็ต่างรอให้อีกฝ่ายถอย แต่ก็ไม่มีใครยอมถอย แพะตัวหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นมาว่า เจ้าควรจะให้ข้าไปก่อน เพราะข้าแก่กว่าและแข็งแรงกว่าเจ้า ส่วนแพะอีกตัวก็ไม่ยอม เถียงกลับไปว่า เจ้าต่างหากที่ควรถอยไป ข้าแข็งแรงกว่า ส่วนเจ้าแก่และต้องใช้เวลานานกว่าจะข้ามไปถึงอีกฝั่ง แพะทั้งสองตัวเถียงกันเรื่องความแข็งแกร่งอยู่กลางสะพานสักพัก พวกมันก็เริ่มต่อสู้กัน งัดเขากันไปมา มันต่อสู้กันอย่างดุเดือด และในไม่ช้า แพะทั้งคู่ก็เสียสมดุลและตกลงไปในแม่น้ำเบื้องล่าง กระแสน้ำเชี่ยวพลัดพาพวกมันลงไปในน้ำลึก จนทำให้แพะทั้งสองตัวจมน้ำตาย ผ่านไปเพียงครู่ ก็มีแพะอีกสองตัวผ่านมาที่สะพานจากคนละฟากฝั่ง เหตุการณ์เริ่มซ้ำเดิม แพะสองตัวโต้เถียงกันว่า ใครจะได้ข้ามสะพานก่อน แล้วอีกตัวต้องถอย แต่คราวนี้ แพะตัวหนึ่ง กลับใช้เวลาคิดไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยออกมาว่า หยุด สะพานนี้แคบเกินไป หากเราทั้งสองต่อสู้กัน ก็จะทำให้พวกเราตกไปในแม่น้ำและจมน้ำตาย แต่ข้ามีวิธี ข้าจะหมอบลง แล้วเจ้าก็เดินข้ามไป แพะอีกตัวเห็นด้วย และชื่นชมในความฉลาดของแพะตัวนั้น มันรอให้แพะผู้ออกไอเดียนอนหมอบลง แล้วจึงเดินข้ามไป ในที่สุด แพะทั้งสองตัวก็ข้ามสะพานได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องออกแรงต่อสู้ หรือเป็นอันตรายแม้แต่นิดเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโกรธและอัตตาหรือความยึดมั่นในความเป็นตัวตน นำไปสู่หายนะ แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน จะนำไปสู่การบรรลุผล ก็จบลงไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่อง แพะสองตัว น้องๆคนไหนนะคะ อยากฟังนิทานเรื่องอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่องนอนกับลูกหมีด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นอนกับลูกหมี วันนี้นะคะเราจะมาในนิทานเรื่อง อึ่งอ่างกับวัว เรามาฟังกันเลยค่ะ ณ ทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีครอบครัวของอึ่งอ่างอาศัยอยู่ในหนองน้ำ วันใดที่ฝนตก พวกลูกอึ่งอ่างก็มักออกมาเล่นน้ำฝนกันอย่างสนุกสนาน ลูกอึ่งอ่างตัวหนึ่ง พูดกับแม่ของมันว่า แม่จ๋าแม่จ๋า พวกหนูขอออกไปว่ายน้ำเล่นแถวๆนี้นะจ๊ะ ได้สิจ๊ะลูก แล้วอย่าไปนานล่ะ แม่เป็นห่วง แม่อึ่งอ่างตอบลูกน้อย จากนั้นพวกลูกอึ่งอ่างก็ได้ออกไปว่ายน้ำเล่นกัน จนกระทั่งพวกมันไปเจอกับวัวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง กำลังเดินมาที่หนองน้ำที่พวกอึ่งอ่างเล่นน้ำกันอยู่ เจ้าวัวไม่ทันสังเกตว่ามีลูกอึ่งอ่างเล็กๆอยู่แถวนั้น ทำให้มันเผลอเหยียบลูกอึ่งอ่างตายไปหลายตัว เจ้าลูกอึ่งอ่างที่รอดชีวิตเห็นอย่างนั้น ก็พากันตกใจ และรีบวิ่งกลับไปบอกแม่ของมันว่า แม่จ๋าแม่จ๋า เมื่อกี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้มา เหยียบพี่ๆน้องๆของพวกเรา ตัวมันใหญ่มากๆมากๆมากๆเลยแม่ แม่อึ่งอ่างตกใจ เลยรีบถามกลับไปว่า ตัวอะไร แล้วมันใหญ่มากแค่ไหนแม่อยากรู้ ตัวมันใหญ่มากๆมากๆมากๆเลยแม่ ลูกอึ่งอ่างตอบ แม่อึ่งอ่างนึกไม่ออกว่าเจ้าสัตว์ตัวใหญ่ที่มาเหยียบลูกๆของมันคือตัวอะไร จึงพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และพองตัวโต เพื่อให้ลูกดูว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหน ตัวมันใหญ่ประมาณนี้ไหมลูก แม่อึ่งอ่างถาม มันตัวใหญ่กว่านี้หลายเท่าเลยจ้ะแม่ ลูกอึ่งอ่างตอบไปตามที่เห็น แม่อึ่งอ่างได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกหงุดหงิดและโมโหที่ไม่สามารถพองตัวให้ใหญ่เท่ากับสัตว์ตัวนั้นได้ มันจึงพยายามรวบรวมกำลังพองตัวให้ใหญ่ขึ้นอีก และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนลูกๆพากันเตือนให้เลิกพองตัวว่า พอแล้วแม่จ๋า ไม่ต้องทำแล้ว แต่แม่อึ่งอ่างก็ไม่ฟัง มันพยายามพองตัวขึ้นเรื่อยๆ เพราะอยากรู้ว่าเจ้าสัตว์ตัวนั้นจะใหญ่โตขนาดไหน จนสุดท้ายแม่อึ่งอ่างพองตัวเต็มที่ จนตัวระเบิดและตายลงต่อหน้าลูกอึ่งอ่าง ทำให้ครอบครัวอึ่งอ่างรู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมาก ที่แม่อึ่งอ่างต้องมาตาย เพราะทำในสิ่งที่เกินกำลังและความสามารถของตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำอะไรที่เกินตัว เกินกำลังตนเอง เพราะอาจทำให้เกิดโทษได้ เช่นเดียวกับแม่อึ่งอ่างตัวนี้ ที่ไม่รู้จักประมาณตนเอง พยายามทำในสิ่งที่ตนเองไม่สามารถทำได้ โดยไม่ฟังคำเตือนของใคร จนสุดท้ายก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนในที่สุด ก็จบลงไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่อง อึ่งอ่างกับวัว น้องๆคนไหนนะคะอยากฟังนิทานเรื่องอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่องนอนกับลูกหมีด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นอนกับลูกหมี วันนี้นะคะจะมาในนิทานเรื่อง ลูกเป็ดขี้เหร่ เรามาฟังกันเลยค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีแม่เป็ดตัวหนึ่ง ฟักไข่อยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกเป็ดตัวน้อยๆ ก็เริ่มเจาะเปลือกไข่ออกมาทีละตัวทีละตัวจนเกือบหมด เหลือไข่ใบใหญ่หนึ่งฟองที่ยังไม่ยอมออก แม่เป็ดจึงนั่งกกไข่ต่อไป ในที่สุด ไข่ใบสุดท้ายก็แตกออก ลูกเป็ดโผล่ออกมาจากไข่ ตัวโต คอยาว ขนสีเทา รูปร่างน่าเกลียด แม่เป็ดรู้สึกสงสัยในตัวลูกเป็ดตัวนี้มาก คิดในใจว่า คงไม่ใช่ลูกของเรา วันรุ่งขึ้น แม่เป็ดพาลูกเป็ดน้อยๆไปว่ายน้ำที่สระ เพื่อจะได้ทดสอบว่า ลูกเป็ดขี้เหร่ตัวใหญ่จะว่ายน้ำได้หรือไม่ ลูกเป็ดวิ่งแข่งกันลงไปลอยคออยู่ในน้ำ และว่ายน้ำได้อย่างสวยงาม ลูกเป็ดขี้เหร่ไม่มีความสุขเลย เพราะลูกเป็ดตัวอื่นๆรุมจิกตี ดังนั้น วันหนึ่ง ลูกเป็ดขี้เหร่จึงหนีไปอยู่หนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ลูกเป็ดอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายวัน วันหนึ่งมีหมาล่าเนื้อตัวหนึ่งผ่านมา พบลูกเป็ดเข้า หมานั้นหยุดจ้องดูลูกเป็ดขี้เหร่อยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็วิ่งเลยไป โธ่เอ้ย ลูกเป็ดพูด ฉันคงน่าเกลียดมาก จนหมาป่าก็ไม่อยากมอง ลูกเป็ดขี้เหร่ได้ออกเดินทางไป จนถึงกระท่อมหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านเป็นหญิงแก่ นางเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง แม่ไก่ตัวหนึ่ง และแม่ไก่จะออกไข่ให้หญิงแก่วันละฟอง หญิงแก่เห็นลูกเป็ดขี้เหร่ ก็คิดว่าถ้าเลี้ยงไว้ไม่นานก็คงออกไข่ ให้เรากินได้อีกวันละฟอง จึงยอมให้ลูกเป็ดอาศัยอยู่ในห้องด้วย เลี้ยงไปจนนาน แต่ลูกเป็ดขี้เหร่ก็ยังไม่ออกไข่สักที ประกอบกับลูกเป็ดขี้เหร่ทะเลาะกับแมวและไก่ จึงได้หนีออกจากบ้านหญิงแก่ไป ขณะที่กำลังเดินออกจากบ้านหญิงแก่ ลูกเป็ดเดินไปเรื่อยๆ จนถึงสระน้ำแห่งหนึ่ง ก็หยุดแวะพักนอนด้วยความเหนื่อยอ่อนจนหลับไป บังเอิญมีชาวนาใจดีคนหนึ่งมาพบเข้า จึงได้พาเอาลูกเป็ดไปอยู่บ้าน ลูกๆชาวนาดีใจมาก อยากจะเล่นด้วย จึงวิ่งไล่จับลูกเป็ด ลูกเป็ดกลัว บินขึ้นไปเกาะบนถังนม พังนมหกกระจาย เมียชาวนาโกรธมาก ใช้เหล็กเขี่ยไหขว้างใส่ ลูกเป็ดวิ่งหนีออกทางประตูหลัง แอบซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ ลูกเป็ดขี้เหร่ได้หนีออกมาอยู่ที่ป่าละเมาะ ริมสระน้ำเป็นเวลานาน เดี๋ยวนี้ลูกเป็ดโตขึ้นกว่าเดิมมาก มีปีกใหญ่และแข็งแรง วันหนึ่ง ลูกเป็ดบินเที่ยวเล่นรอบๆสระ เผอิญเหลือบไปเห็นนกสีขาวสามตัว บินลงไปเล่นอยู่ในสระน้ำ ลูกเป็ดนึกในใจว่า ถ้าเราบินลงไปในสระน้ำ ให้นกแสนสวยตัวนั้นจิกเราเสีย จะดีกว่าอยู่ต่อไป โดยมีรูปร่างน่าเกลียดอย่างนี้ ลูกเป็ดขี้เหร่นึกในใจ แล้วก็ก้มลงดูเงาของตัวเองในน้ำ แต่แล้วก็แปลกใจที่เห็นเงาเป็นหงส์แสนสวย ต่อไปนี้เราไม่ได้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่อีกแล้ว ฝูงหงส์ในสระน้ำลอยเข้ามาใกล้ และพากันทักทาย พวกเด็กๆร้องว่า มีหงส์มาใหม่อีกตัวหนึ่งแล้ว หงส์ตัวใหม่สวยที่สุด แต่หงส์ตัวใหม่ไม่ได้ลำพองใจเลย เขานึกถึงคืนก่อนๆ เมื่อครั้งยังเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ แล้วฝูงหงส์ก็พากันบินขึ้นจากน้ำ โดยมีหงส์ตัวใหม่บินเข้าฝูงไปด้วยอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงแม้เราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกเป็นในสิ่งที่ดีได้ หากรู้จักอดทน เรียนรู้ และต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆ รู้จักนำประสบการณ์ชีวิตเหล่านั้นมาพัฒนาตนเอง แล้วเสน่ห์ที่อยู่ภายในตัวเราก็จะค่อยๆปรากฏออกมา อย่างเช่นลูกเป็ดขี้เหร่ที่เติบโตกลายเป็นหงส์แสนสวยนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่อง ลูกเป็ดขี้เหร่ น้องๆคนไหนนะคะอยากฟังนิทานเรื่องอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนอนกับลูกหมีด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นอนกับลูกหมี วันนี้นะคะเราจะมาในนิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดง เรามาฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านที่แสนอบอุ่น มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารัก นั่งเล่นดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัว เพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง ตามสีของหมวกที่เธอใส่เป็นประจำ และวันนี้เธอก็ได้รับคำสั่งจากคุณแม่ ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยาย ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านข้างๆ เอาตะกร้านี้ไปส่งให้ถึงมือคุณยายนะจ๊ะ แล้วก็รีบไปรีบกลับ อย่าไปเที่ยวเล่นทะเลถลายที่ไหนไกล อย่าพูดคุยกับคนแปลกหน้าด้วยล่ะ เข้าใจไหม คุณแม่คนสวยกำชับด้วยความเป็นห่วง ลูกสาวตัวน้อยก็ตอบรับและสัญญา แล้วออกจากบ้านไปอย่างร่าเริง ระหว่างทางไปบ้านคุณยาย บังเอิญมีหมาป่าเจ้าเล่ห์เดินมาพบกับหนูน้อยหมวกแดง จึงเข้าไปทักทาย หวังจับเด็กหญิงทำเป็นอาหารมื้อเย็น สวัสดีจ้าสาวน้อย มาทำอะไรในป่าตรงนี้คนเดียวเหรอจ๊ะ หนูกำลังไปเยี่ยมคุณยาย ที่หมู่บ้านใกล้ๆนี่เองค่ะ หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างเป็นมิตร แต่กลับทำให้เจ้าหมาป่าคิดอุบายหลอกล่อ หวังจับคุณยายของเธอมาเป็นเหยื่อด้วยอีกคน แต่ว่าสาวน้อยเอาตะกร้าเล็กๆไปแค่นี้ คุณยายเสียใจแย่เลย ฉันว่าเราไปเก็บดอกไม้สวยๆมาเป็นของขวัญเพิ่มกันเถอะ หมาป่าชักชวนให้หนูน้อยหมวกแดง ออกนอกเส้นทาง มันจะได้รีบตรงไปจับคุณยายกินก่อน แล้วดักรอหนูน้อยหมวกแดงที่บ้านนั้นเลย โชคไม่ดีที่หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวน แล้วหันไปเก็บดอกไม้ และเดินเล่นอย่างเพลิดเพลินจนลืมทั้งเวลา ทั้งคำเตือนของคุณแม่ไปหมดสิ้น กระทั่งเจ้าหมาป่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านข้างๆ แล้วจับตัวคุณยายซ่อนไว้ในตู้ ก่อนนำเสื้อผ้ามาใส่ เพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียง รอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง แล้วจับกินทั้งยายทั้งหลานพร้อมกันทีเดียว เมื่อหนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวว่าทำผิดคำสั่งคุณแม่ ก็รีบวิ่งไปหาคุณยายที่บ้านทันที แต่กลับพบว่าคุณยายของเธอนั้นมีท่าทางและหน้าตาแปลกประหลาดไปจากเดิม คุณยายคะ ทำไมคุณยายต้องนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะ หนูน้อยถามด้วยความสงสัย ยายเป็นไข้ไม่สบาย ยายเลยหนาวจะหลาน หมาป่าดัดเสียงตอบ คุณยายคะ ทำไมเสียงคุณยายแปลกจังเลยคะ หนูน้อยถามอีกครั้ง ยายเจ็บคอ <coughs> ไอหนักมาก เสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยจะหลาน หมาป่าตอบ พร้อมแกล้งทำเป็นไอแขกๆ ทำให้หนูน้อยหมวกแดง สังเกตเห็นเขี้ยวแหลมในปาก คุณยายคะ ทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวยาวขนาดนั้นล่ะคะ หนูน้อยหมวกแดงถาม แล้วค่อยๆเดินถอยหลังออกมา เพราะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ก็เพราะยายมีเขี้ยวไว้จับกินหลานไงล่ะจ๊ะเจ้าหนูน้อย คราวนี้หมาป่าไม่แสร้งทำตัวใจดีอีกต่อไป พร้อมกระโจนมาตะครุบหนูน้อยหมวกแดงอย่างเกรี้ยวกราด แต่โชคดีที่เสียงกรี๊ดของหนูน้อยดังไปถึงนายพรานหนุ่มสองคนที่ผ่านมาพอดี ปังปังปัง เสียงปืนดังสามนัด พร้อมกับร่างของหมาป่าดิ้นรนอย่างเจ็บปวด นายพรานหนุ่มบุกเข้ามาช่วยชีวิตหนูน้อยหมวกแดง และพาคุณยายออกจากตู้เสื้อผ้าได้อย่างปลอดภัย หนูน้อยหมวกแดงสารภาพผิด และขอโทษคุณยาย ที่ตัวเองทะเลถลายจนได้รับอันตรายทั้งคู่ ยายไม่โกรธอะไรหรอกจ้ะ แต่หนูไม่เป็นอะไรก็พอแล้ว แต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะ ว่าจะไม่เชื่อฟังคนแปลกหน้า ไม่เล่นสนจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีก หนูน้อยหมวกแดง พยักหน้ารับคำ พอคุณยายเห็นดังนั้นก็ยิ้มรับ แล้วเลี้ยงอาหารมื้ออร่อยให้นายพรานแทนคำขอบคุณ ก่อนทั้งสองจะพาหนูน้อยหมวกแดงกลับสู่อ้อมกอดของคุณแม่ที่บ้านโดยสวัสดิภาพ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กๆควรมีวินัยในตนเอง และเชื่อฟังคำสั่งสอน รวมถึงคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่ ถ้าได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกแล้ว ก็ไม่ควรทะเลถลายไปไหนไกล จนมืดค่ำ และควรกลับบ้านให้ตรงเวลาตามที่กำหนด ที่สำคัญต้องพยายามหลีกเลี่ยง ไม่พูดคุย หรือรับของจากคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาด เพราะพวกเขาอาจเป็นคนไม่ดีที่หวังขโมยทรัพย์สินเงินทอง หรือทำร้ายร่างกาย แล้วเป็นอันตรายต่อชีวิต เหมือนกับหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ที่คิดวางแผนกินหนูน้อยหมวกแดงเป็นอาหาร แต่ถ้าเผลอทำตัวผิดไป ก็ต้องรู้จักขอโทษขอโพย เอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียน แล้วอย่ากลับไปทำผิดซ้ำสองอีกนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดง น้องๆคนไหนนะคะ อยากฟังนิทานเรื่องอะไร ก็อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนอนกับลูกหมีด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นอนกับลูกหมี วันนี้นะคะเราจะมาในนิทานเรื่อง ราชสีห์กับหนู เรามาฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง ณ ผืนป่าอันกว้างใหญ่ ขณะราชสีห์ผู้เป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งหลาย กำลังนอนหลับอย่างเป็นสุข จู่ๆ ก็มีหนูน้อยไต่ขึ้นมาปีนป่ายบนหลัง จนราชสีห์รู้สึกตัวตื่น ก่อนจะใช้อุ้งเท้าใหญ่ตะครุบหนูน้อยตัวนั้น หวังจะขย้ำกินด้วยความโมโห เพราะถูกขัดจังหวะการพักผ่อน แต่ยังไม่ทันจะอ้าปากกว้างดี ก็มีเสียงอ้อนวอนเล็กๆจากเจ้าหนูดังขึ้นว่า
ได้โปรดให้อภัยข้าสักครั้งเถิดท่านเจ้าป่า ข้าขอสาบานว่า ข้าไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินท่านเลยแม้แต่น้อย หากคราวนี้ท่านมีเมตตาปล่อยตัวข้าไป ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย ข้าจะตอบแทนท่านอย่างแน่นอน ข้าสัญญา
ทันทีที่ได้ยิน ราชสีห์เจ้าป่าก็หัวเราะลั่น แล้วตอบกลับไปว่า เจ้าเป็นเพียงหนูตัวเล็กแค่นี้ จะมีปัญญาทำอะไรตอบแทนข้า ที่เป็นถึงราชาผู้ยิ่งใหญ่ได้ แต่เอาเถอะ เห็นแก่มุกตลกของเจ้า ที่ทำให้ข้าหัวเราะได้ ครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็แล้วกัน แม้จะเต็มไปด้วยคำดูถูก แต่เจ้าหนูน้อยก็ตอบรับอย่างนอบน้อมและจริงใจ
ขอบคุณท่านเจ้าป่าผู้เมตตา
ข้าจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย หลายวันผ่านไป ขณะราชสีห์กำลังออกล่าหาอาหาร ก็ดันพลาดท่า ไปติดกับดักนายพรานเข้า ต่อให้ดิ้นแรงแค่ไหนก็ดิ้นไม่หลุด ทำได้แต่ส่งเสียงร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง โชคดีที่เจ้าหนูได้ยินเข้า จึงรีบวิ่งตามเสียงนั้นไป แล้วรีบลงมือช่วยเหลือราชสีห์ทันที เจ้าหนูใช้ฟันเล็กๆของมัน กัดบ่วงกับดักทีละเส้นอย่างตั้งใจ จนราชสีห์รู้สึกผิดที่เคยพูดดูถูกอีกฝ่ายไว้สารพัด เมื่อบ่วงเส้นสุดท้ายขาด และราชสีห์รอดเป็นอิสระอีกครั้ง จึงพูดกับเจ้าหนูว่า ขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยข้าเอาไว้ และข้าขอโทษด้วยที่เคยพูดไม่ดีกับเจ้าในวันนั้น เจ้าหนูยิ้มรับคำขอบคุณนั้นอย่างยินดี แล้วตอบกลับไปว่า
ข้าไม่เคยถือโทษโกรธท่านเลยเจ้าป่า และข้าดีใจยิ่งกว่าที่ได้ตอบแทนท่านอย่างที่สัญญาไว้
เมื่อต่างคนต่างเข้าใจ ไม่ถือโทษโกรธกัน หลังจากนั้น ราชสีห์กับเจ้าหนูก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่เคยดูถูกว่าร้ายกัน คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และใช้ชีวิตด้วยกันในป่ากว้าง ร่วมกับสัตว์อื่นๆอย่างมีความสุขเรื่อยไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก อย่าคิดว่าคนที่มีฐานะด้อยกว่า จะไม่สามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะคนที่มีรูปร่างเล็กก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องต่ำต้อยหรืออ่อนแอ ในขณะเดียวกัน คนที่มีรูปร่างใหญ่โต ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก่งกาจหรือแข็งแกร่งกว่าคนอื่น เหมือนกับราชสีห์ในนิทานที่มีอำนาจและทรงพลัง เป็นถึงราชาผู้คุ้มครองสัตว์ป่า แต่ก็สามารถผิดพลาดจนต้องให้เจ้าหนูตัวเล็กๆมาช่วย ดังนั้น เราจึงควรปฏิบัติตัวดีกับคนอื่น กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หากมีปัญหาก็ควรทำความเข้าใจ รู้จักขอโทษ ให้อภัยต่อกัน แล้ววันหนึ่งเราจะได้รับแต่สิ่งดีๆ ทั้งความรู้สึกดีๆ และมิตรภาพดีๆ ตอบแทนกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับนิทานเรื่อง ราชสีห์กับหนู น้องๆคนไหนนะคะ อยากฟังนิทานเรื่องอะไร ก็อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนอนกับลูกหมีด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย